นี่คือสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะ ใช่ค่ะ เรากำลังจะเซอร์ไพรส์ รวมถึงอันนี้ด้วยค่ะ น่ารัก ฮิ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 มันเหมือนเค้กแต่จริงๆแล้วมันคือผ้าเช็ดตัวค่ะทุกคน โรงแรมนี้น่ารักมากเลย ตื่นเต้นมากนะคะ ตื่นเต้นสุดๆค่ะ อุ๊ย ลืมทาปาก ไม่เป็นไร รอค่ะ รอ ทุกคน เรารออยู่ ตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือรอให้เจ้าของวันเกิดเขาขึ้นมาค่ะ ก็จะรู้ว่ามีอะไรรออยู่ <laughs> ไปค่ะ เอ๋
ถ่ายทำไมอ่ะ
Happy birthday to you.
ว้าว
Happy birthday to you.
โอ้โห
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เขาจัดให้เหรอ
ไม่ไปเป่าเค้กก็เหรอ
อ่ะเปล่าเปล่าเปล่า อ่ะมีเค้กให้กินแล้ว
โอเค เดี๋ยวมองไม่เห็นนะไม่รักแม่ง
ให้เป่ายังไงอ่ะ
เป่าเลย <laughs> นี่รักแม่งสกปรกใช่ไหม Happy birthday ค่ะคุณพลันทิตา
ค่ะโอ้มีเขียนชื่อด้วยเนี่ย
Happy birthday ค่ะคุณพลันทิตา Happy birthday ค่ะ <laughs> ไม่เอา นุ่นที่เรามีเค้กอีกก้อนหนึ่งบนเตียงนุ่น
ไหน
นุ่นไง
ระเบิดได้เลยใช่ไหม
ไอ้บ้า เอาดิ อ่ะ
อันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
นอนมั้ง ชอบไหม
นอกจาก
หนูไม่ได้ทำ
รู้แล้วแหละ
<laughs> ที่รัก รักนะ
อ่า
รักใคร
รักใครให้ดื่มนม
นมหน้ามึงสิรักใคร
รักใครให้ดื่ม
ที่รัก ที่รัก
รักหนูจ้ะ
แฮ่แฮ่ แฮ่ แฮ่เดี๋ยวก็รักที่รักนะ ที่รัก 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 แฮ่